น้องเขาจะขึ้นเจดี
ขึ้นครับ
ย์ชัยมงคลค่ะ
1 2
นี่นาจอยมากค่ะนาจอย
5 6 7 8 9
เห็นสีสูงเลยค่ะพี่น้อง
5 22เป็นแบบนี้สูงนะครับ
นี่ค่ะ
ชัน
คุณ เจดีย์ชัยมงคล ค่ะ พี่น้อง
อาจจะ
ไป ให้ใจพักเมื่อยกันค่ะแล้วก็ขึ้นอีกค่ะพี่น้อง
รู้สึกว่าใจเย็นเขา
<laughs>
41 42ได้หยุดอีกพักอีก โอ้เมื่อย สีมี่ขึ้นไปด้านซ้ายด้านขวาอีกนะครับ
ด้านซ้ายด้านขวา
ตอนนี้เขาขึ้นกลางก่อน
เอาขึ้นกลาง
เท่าไหร่ละปะ
41
2 43
44
4 7 48 49 50 51 52 53 54
โอ้
59 60
เอาเมื่อยหน่อยนึงครับพี่น้องเอ้ย เมื่อยหน่อยนะคะพี่น้องสูงเลยค่ะเดี๋ยวลงไปสูงเลยค่ะแต่เขามองตาเปล่ามา
เอาตัวไหนก็หัน62
โอ้ ของรองเท้ากัน โอ้โห เห็นมากงดงามอยู่เลยค่ะพี่น้อง โอ้บนสารในจังไหนเนาะพี่น้อง ล้อมด้วยพระพุทธ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย
เป็นบ่อน้ำ
โอ้เป็นบ่อน้ำนี่ค่ะเป็นบ่อน้ำอยู่กลาง
ที่ฝังลูกนิมิตนี่
อ๋อฝังลูกนิมิต
ฝังลูกนิมิตยังไงลูกนิมิตยังไง
โอ้นี่แหละ
ไม่ใช่บ่อน้ำลูกนิมิต
ลูกนิมิต
ระวังโทรศัพท์หล่น
โอ้ พี่น้อง งดงามอีกเลยค่ะพี่น้อง ทางพี่น้องให้น้าจ้อยขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเขาก็จะตามค่ะพี่น้อง
น่าจะเป็นเบิ่งด้านข้างนะครับ แสดงว่ามีคนมาขอหวยบ่นี่
โอ้ย ป๊าด สมัยใด สมัยอยุธยาเนาะ เพิ่นสร้างเนาะ ป๊าด พาพี่น้องเบิ่ง นักท่องเที่ยวก็หลายๆ ค่ะ โอ้
ขึ้นข้างบนได้อีกไหมครับ
ได้อีกเหรอ ฮะ ใช่ วัดเก่า
ภาษาอังกฤษ
โอ้ย เจดีย์ค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ เพิ่นน่ะขึ้นมาเฮ็ดได้จั่งใดเนาะ เพิ่นสูงเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ
นี่ไงนะเว้ย
พู้นน่ะ ยังมีอีกเด้อค่ะพี่น้องนะ
มีบันไดขึ้นไปสมัย
เฮาขึ้นบ่ไหวค่ะ
ขึ้นบ่ได้แล้ว
นี่เพิ่นมีบันไดขึ้นให้เฮา
เพิ่นขึ้นได้แค่นี้
ให้เจ้าที่ขึ้นไปเปลี่ยนผ้ามา
ขึ้นไป
ใส่ผ้า ใส่แบบถวายผ้า
ลบ มันอะไรวะ ความสะอาด
เป็นเมืองเก่าอีกเนี่ย อยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะคะพี่น้อง แม่นสมชื่ออีหลีค่ะ เพิ่นสร้างด้วยหิน อิฐ หยังเกาะ
ดินเผา
ดินเผาค่ะ สร้างได้จั่งใดเนาะ อันนั้นอาจจะเป็นเจดีย์แบบพัก แบบบ้าน แบบเป็นบ้าน เป็นบ้านไหม คุณเข้าใจบ่
แต่เหลือแค่เพิ่นไปเฮ็ดเพิ่น
เนาะ
คือมีแต่เจดีย์ใช่ไหม เพิ่นเป็นวัดเก่าอะนะ
เป็นวัดเก่า โอ้ย
เพิ่นมาอยู่นี่นะ เพิ่นสร้างวัด
นี่แล้วเพิ่นมา นี่
เพิ่นทับ
เพิ่นมา เดี๋ยวเพิ่นมาสร้างเจดีย์ชัยมงคล เมืองหนึ่ง
เมืองอยุธยานี่แหละ เมืองเก่า
อยุธ
แต่ก่อนไม่มีกรุงเทพ
อยุธยา
มีแต่อยุธยา
ครัวคุณนี่ต้องถอดรองเท้าย่างค่ะ <laughs> ย้าน
อาจจะเดี๋ยวลงนะครับ
ลงค่ะบัดนี้
เดี๋ยวต้องเข้าเมืองแล้วนะครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องลง พาพี่น้องลงก่อน
มีเป็นมาอย่างหลายหลาย
ใช่ อุ้ย เจ้าหน้าที่ นี่ค่ะ เขาอยู่เทิงเจดีย์นะคะ เจดีย์ชัยมงคลค่ะพี่น้อง
ลง เดี๋ยวเราอยู่ไว้กับ
พาพี่น้องลง
รถ
ฮะ พาพี่น้องลงแล้วบัดนี้ พาพี่น้องลงเฮา <laughs> นี่ค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะวันนี้ นี่ เพิ่นสร้างไว้ได้ๆๆค่ะพี่น้อง ฝีมือคนไทยค่ะ อำเภอ จังหวัดอยุธยาค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ สมชื่อเลยค่ะพี่น้อง วัตถุโบราณ เจดีย์โบสถ์ เจดีย์โบราณ หลายพันปีค่ะพี่น้อง ทุกคนก็ต้องถอดรองเท้า ย่างลงค่ะ
ขาลงมันต้องได้เบรก บ่เบรกมันสิไหลลง เอาพี่น้องป้องปาย
โอ้
จบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เมื่อยหลาย สวัสดีครับ สาธุบุญ
สูงเลยค่ะพี่น้อง ฝากชมคลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ